ฉันคิดว่ารักมันคือการสืบพันธุ์ ยัดแย่ยัดยันฉันมองว่ามันเสียเวลา ห้องก็ว่างถุงยางก็พร้อม อ้อมค้อมทำไมวะ ถ้าคืนเธอมัวชักช้า เดี๋ยวเดี๋ยวมาข้าไปแดง ฉันค่อนข้างเมาเมื่อเธอผ่านเข้ามา เมื่อเห็นสายตาฉันเองก็รู้ว่าเธอหื่น แต่จะคุยอะไรมากมาย เก็บไว้คุยวันอื่น เสียเวลาจะตายไป เสียตัวเลยได้ไหม ลมหายใจ
ของพี่เขามันใกล้จะหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ตาย
เธอรู้ไหมพี่เขาแก่มากแล้ว
อย่ามัวเสียวันเวลา ต้องรอให้รักกันในคืนนี้ เบอร์โทรไม่ต้องการ ไปบ้านเลย ค่อยๆรู้ใจก็ไม่ได้ยินดี เห็นไหมฉันมีมากมายมันคอยจ้องมาปาด เสี้ยวนาทีที่ไปห้องน้ำอาบนกเลยก็ได้ รักไม่ต้องการเวลา ต้องระวังคนใจมา ไปด้วยกันลมหายใจ
ของพี่เขามันใกล้จะหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ตาย
เธอรู้ไหมพี่เขาแก่มากแล้ว
อย่ามัวเสียวันเวลา ต้องรอให้รักกันในคืนนี้ เบอร์โทรไม่ต้องการ ไป บ้านเรา
เรายาสุราทุกอย่างแล้ว
เอาให้เมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมไปหมดแล้ว
ตื่นตอนเช้าก็บอกลา กลับบ้านใครบ้านมันส่วนคืนนี้ จะต้องได้อีกคน ไปไหน ดี ไปสีลม หรือซื้อกิน
ขอเสียงปรบมือให้พี่ป๋อมแป๋มหน่อยจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวออกทางไหนวะเนี่ย